บัดนี้ได้ประเคนถวายครบทุกรูปแล้ว ก่อนที่จะได้น้อมรับพรอันประเสริฐนั้นเกล้าขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณพระราชวิสุทธิเวทีรองเจ้าคณะภาคเจ็ด วัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพมหานครพระมหาเถระประธานสงฆ์ จะได้โปรดเมตตากล่าวสังเวชกถาและจากนั้นพระสงฆ์ท่านนั้นจะได้อนุโมทนาเป็นลำดับต่อไปกล่าวขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ
ขอ ถวายความเคารพ หลวงพ่อ พระครูโอภาสวิหารกิจ บุญเลิศอาสโพ อดีต เจ้าวาดวัดสันขยอม อดีตรองเจ้าคณะอำเภอสันทราย ขอโอกาสพระสงฆ์เถรานุเถระ มีท่านเจ้าคุณพิพัฒน์ วราภรณ์ เจ้าวาด วัดสุนทรธรรมทาน ท่านพระครูพิพัฒน์ศรีลสังวร รองเจ้าคณะอำเภอสันทราย ท่านพระครูสถิตธุราธรเจ้าวาดวัดสันขยอม ท่านพระครูประหลัดกิติพงศ์กิติโสภโน รองเจ้าวาดวัดสันขยอมเป็นต้น ขอเจริญพรศรัทธาสาธุชนทุกท่าน ซึ่งมีพันตำรวจเอกสราวุธ จันมโน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธร สันทรายเป็นต้นเป็นประธาน ในวันนี้ คณะ สงฆ์ และคณะศรัทธาสาธุชน ในส่วนคณะสงฆ์นั้นนำโดยท่าน พระครูพิพัฒน์ศรีลสังวร รองเจ้าคณะอำเภอสันทรายวัดสันทรายมูล ท่านพระครูสถิตธุราธร เจ้าวาดวัดสันขยอม พระครูประหลัดกิติพงศ์กิติโสภโนรองเจ้าวาดวัดสันขยอม พร้อมทั้งพระสงฆ์เถรานุเถระและศรัทธาสาธุชนชาววัดสันขยอม ได้ปรารภ การถึงมรณภาพ ของหลวงพ่อพระครูโอภาสวิหารกิจ บุญเลิศอาสโพ อายุเจ็ดสิบเจ็ดปี พรรษาห้าสิบห้าพรรษา อดีตเจ้าวาดวัดสันขยอมซึ่งได้ถึงมรณภาพมาเป็นเวลา กว่าหนึ่งปี และได้จัดบำเพ็ญกุศลเป็นลำดับมา และถึงวาระที่จะ ได้พระราชทานเพลิงศพ ในวันพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นการที่คณะศิษยานุศิษย์ทั้งฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์ ได้ร่วมกันจัดบำเพ็ญกุศลเป็นการบูชา พระคุณของหลวงพ่อพระครูโอภาสวิหารกิจนั้น เพราะมาน้อมระลึกถึงคุณูปการ คุณงามความดีของหลวงพ่อพระครูโอภาสวิหารกิจ ที่ได้มีต่อวัดสันขยอม ได้มีต่อการคณะสงฆ์การพระศาสนา ได้มีต่อสังคมบ้านเมืองประเทศชาติ เพราะฉะนั้นจึงได้จัดการบูชาเป็นพิเศษบูชาอย่างยิ่งใหญ่ ทั้งหมดทั้งมวลเพราะน้อมระลึกถึงคุณงามความดีที่หลวงพ่อพระครูโอภาสวิหารกิจ ได้ทำไว้ ไม่ว่าจะในส่วนวัด ไม่ว่าจะในส่วนของคณะสงฆ์ ในส่วนวัดนั้น ตั้งแต่หลวงพ่อ ได้ดำรงตำแหน่ง เจ้าอาวาสวัดสันขยอมเป็นต้นมา ก็ได้พัฒนาวัด ได้ปกครองวัดให้มีความ เรียบร้อย ให้มีความงดงาม ปกครองพระสงฆ์สามเณร ให้เป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาประสาทะของญาติโยมสาธุชน ในส่วนของการพัฒนาวัด ได้สร้างเสนาสนะ ถาวรวัตถุต่างๆไว้ใน อารามแห่งนี้ ทำให้ มีความพรั่งพร้อมทุกสิ่งทุกประการ แม้ในตัวของหลวงพ่อเองนั้นก็เป็นพระเถระที่ มีความน่าเคารพศรัทธา ตั้งอยู่ในพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีศีลมีศีราจารวัตรที่งดงาม เพราะฉะนั้นจึงทำให้ ญาติโยมเกิดความศรัทธา และสิ่งสำคัญนอกเหนือจากอัตสมบัติที่เป็นศีราจารวัตรของหลวงพ่อก็คือการบำเพ็ญประโยชน์ การสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นคุณเป็นประโยชน์แก่วัด แก่ญาติโยมสาธุชนโดยทั่วไป เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จึงเป็นเครื่องกระตุ้นเตือนใจให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ได้น้อมระลึกถึงพระคุณของท่าน หลายท่านได้รับการ แสดงน้ำใจ ต่อของหลวงพ่อโดยตรงบ้าง บางท่านก็ได้รับโดยอ้อมบ้าง แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นมาร่วมกันบูชาพระคุณของท่าน เป็นการแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวที การแสดงออกการความกตัญญูกตเวทีนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสบอกว่า เป็นพื้นฐาน เป็นรากฐานของคนดี คนดีนั้นต้องมีพื้นฐานของคุณธรรม ต้องมีคุณสมบัติที่สำคัญที่จะได้ได้ชื่อว่าเป็นคนดี คุณสมบัติที่สำคัญนั้นก็คือความกตัญญูกตเวที การรู้พระคุณของท่านว่าท่านผู้นั้นผู้นี้ ได้เคยทำได้เคยให้แก่เรา เพราะฉะนั้นการรู้จักคิดที่จะตอบแทนคุณที่เรียกว่ากตเวทีนั้นจึงเป็นคุณธรรมอย่างหนึ่งที่คนดีทั้งหลายพึงกระทำกัน เพราะฉะนั้นความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณนั้นจึงเป็นคุณธรรมที่มีความสำคัญ เรียกว่าเป็นสัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายของคนดี หรือแม้แต่บางท่านอาจจะ ไม่ได้มีความ เกี่ยวข้องไม่ได้รับปฏิการะจากหลวงพ่อโดยตรง แต่หลายท่านเห็นได้ยินกิตติศัพท์คุณงามความดีของท่าน ก็มาร่วมในการบูชาพระคุณของท่าน เป็นการบูชาคนดีเป็นการบูชาประกาศเกียรติคุณของคนดี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสบอกว่าปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคารมุตตมัง การบูชาบุคคลหรือสิ่งที่ควรบูชานั้น เป็นมงคล อันสูงสุดหรือว่าเป็นมงคลชีวิตอย่างหนึ่ง หลวงพ่อพระครูโอภาสวิหารกิจนั้นจัดว่าเป็นปูชนียบุคคล บุคคลที่ควรแก่การเคารพบูชาเพราะท่านได้สร้างประโยชน์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ว่า โยปุเพกตะกัลยาโน อากาโลเกสุทุกรัง ปัจฉากยิรานวากยิราอจตังปุชระปุชนาระโห ซึ่งแปลความว่า บุคคลใดได้เคยทำคุณงามความดีไว้ก่อน บุคคลนั้นชื่อว่าได้ทำสิ่งที่ทำได้ยากไว้ในโลก ภายหลังเขาจะทำหรือไม่ได้ทำก็ตาม บุคคลนั้นก็ควรแก่การบูชาตลอดไป เพราะฉะนั้นหลวงพ่อพระครูโอภาสวิหารกิจแม้ท่านจะถึงมรณภาพไปแล้ว ตามธรรมดาของชีวิต แต่สิ่งที่ท่านทำไว้นั้นเป็นคุณงามความดีที่ปรากฏแก่ศิษยานุศิษย์ที่ปรากฏแก่คนทั่วไป เพราะฉะนั้นคนที่ทำ ปฏิปทาสร้างปฏิปทาอย่างนี้ จัดว่าได้ทำสิ่งที่ทำได้ยากไว้ในโลก เพราะฉะนั้นท่านจะมีชีวิตอยู่หรือไม่มีชีวิตอยู่ก็ตาม ก็ควรแก่การบูชาตลอดไปนั่นหมายความว่าเป็นปูชนียบุคคลที่เราควรแก่การเคารพนับถือบูชาตลอดไป เพราะฉะนั้นการมา ร่วมกันจัดบำเพ็ญกุศล อุทิศถวาย พระราชทานเพลิงศพให้แก่หลวงพ่อพระครูโอภาสวิหารกิจนี้จึงถือว่าเป็นคุณธรรมที่สำคัญ เป็นเรื่องควรแก่การอนุโมทนาเป็นการแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทีก็ต้องขออนุโมทนากับคณะสงฆ์และคณะศิษยานุศิษย์ทั้งฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์ทุกท่าน ในที่สุดนี้ขอให้เราท่านทั้งหลายประมวลเอากุศลกรรมความดีที่เราได้สั่งสมอบรมมามีทานศีลภาวนาเป็นต้น จงตั้งกัลยาณจิตอุทิศกัลปนาผลถวายแด่หลวงพ่อพระครูโอภาสวิหารกิจบุญเลิศอาสโภ เมื่อท่านได้ทราบด้วยญาณวิถีทางใดทางหนึ่งและอนุโมทนาก็จะได้เสวยทิพยสุขทิพยสมบัติในสัมปรายภพสมเจตนาปรารภ ของคณะท่านเจ้าภาพทุกประการพร้อมกันนี้ท่านก็คงจะอำนวยอวยพรให้คณะท่านเจ้าภาพทั้งคณะสงฆ์คณะศิษย์และ ญาติสัมพันธชนทั้งหลายนั้นเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารธนสารสมบัติประสงค์สิ่งใดซึ่งเป็นไปในทางที่ชอบขอจงสำเร็จสมดังความประสงค์ในสิ่งนั้นโดยทั่วหน้ากันทุกรูปทุกท่านเทอญ
สาธุ